บอก28 29มึงอยากเปลี่ยนล้อรถมึงอะน่ะมันลุยเบิดแล้วว่าซั่นดอก
เออ
มันบ่ซื้อ
ครับ งวดนี้ก็บอกอีก29อีก
บัดนี้ก็บอกอีกอัน28 29ซื้อมันได้เปลี่ยนยางรถจะซื้อหน่อยหลายว่าซั่นดอกว่าให้
เออ
ฉันก็เมียฮอดบ้านมันก็เสยไปเลยจ้ะ
อืม
ข่อยออกไปนี่มากอกค้ำหัวข่อยเลย
<laughs>
ครูเท่านี้ล่ะ
อืมมาของเราอีหลี
โอ
คันมึงอ้ยากอันเปลี่ยนยางรถว่าซั่น
เราบอก
มัน
อืม
ก็ไปเสียผู้อื่นเด้อมันบ่ซื้อแหมแล้วเลขออกไปแล้วจังไม่ดินตายอยู่ แม่
<laughs>
ข่อยไปนี่มากอค้ำหัวข่อยได้สองเที่ยวแล้วมันว่า
โอ้โห
เออเนาะ เมื่อก่อนนี่ก็บอก25เนาะ
ครับ
25 25 29มึงซื้อไว้เด้อเปลี่ยนล้อรถว่าซั่นแม่ว่า เอาไปแล้วก็บ่ซื้อ รอบรุ่นมาก็บ่ซื้ออีกก็ฉันเครียดให้เจ้าของบัดนี้ข่อยไปหาเจ้าบัดนี้มากอค้ำหัวข่อยรวดว่าซั่น
<laughs>
จั่งใดจังบ่ซื้อว่าติ บอกเขาคักบอกเขาแหน่29กับ28บ่แม่
บอกอีแม่ไม่ได้บอกหลายตัวดิงวดก่อนก็บอกแค่สองคู่วันนี้ก็บอกแค่สองคู่ยังบ่เอา
อืม อืม
ครับ
มาเมื่อคืนนี้จะได้ตัวใดพัดหนึ่งบอกข่อยเด้อนะมันว่า
อืม
อืม
นี่บ่ยกให้เบิ่งแหน่หลักฐานหลักฐาน
ยามปวด
อันนี้งวดที่ผ่านมา
ยามปวดบอก
งวดที่ผ่านมาอืม
งวดที่ผ่านมา
จะได้ออกรถให้ลูกเขยหรือยังเนี่ยนะแม่
นี่มันบ่ได้สามตัวนี่แล้ว
โอ้ย
อืมบ่ทันได้ติ
อันชุด06จะเขียนไว้ไสบุ
อืม
เขาเทิงอัน92เขาเทิง06ตัว
โอ
เขาทั้งบนทั้งล่างหั่นล่ะเนาะ
้
แต่ว่าอันถูก
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยบ่แม่
นั่นถูก06
แม่ว่ากูสิเอาทั้งบนทั้งล่างบัดนี้
อืม
ไปเบิ่งอันเลขดับเขาเจ้าเฮ็ดมาหั่นแหมมันผัดดับบัดนี้คันมันดับกูสิเอาแต่06ให้ลูกเว้ยซั่นดอก
อืม ก็เลยถือทั้งบนทั้งล่าง
อืม
แล้วมื้อบ่ได้บอกทางช่องนะ06ก็ได้
เพราะว่ามันสุดท้ายเด้
เอาลงได้แม่
มันสุดท้ายแม่ลูก
เอาลงได้
อืมมันไม่ทันนะแม่เนาะ
มันก็บ่ทัน
อันนี้เป็นแม่เจย่าเด้อคันสิคุยกับแม่ปันก็โทรหาเจย่าได้
นี่แหล้วแม่บอกมันแค่ 28 29
เป็นสูตรเฮ็ดมาแต่โดนแล้วบ่แม่
เฮ็ดมาแต่โดนแล้ว
อื
แต่แม่มาฝืนใหม่ซื่อ
ม คุณพ่อแต่กี้ถือซุงวดซุงวด
เออก็สิมันถือเด้มันบ่คือซุมื้อนี้
แต่กี้ซื้อตัวใดก็เข้าเนาะ
เออมันบ่ได้คาดดูปานนี้เด้แต่กี้
อืม เลขซองก็เข้าติเลขซอง
โอ้
แต่ว่าอัน มันเป็นหยังล่ะอันเราบ่ได้เล่นเลขหนักเลขหนาเนาะ
อืม
มันบ่คือซุมื้อนี้คนเล่นเลขก็บ่หลาย
อืม
เขา
แสดงว่างวดนี้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับแม่
เออมันเข้าบนเข้าล่างนั่นล่ะ
โอ้สูตรหางหมาเรานี่เนาะ
เออก็หางหมาพุ่น
<laughs>
<laughs> แม่นครับแล้วสูตรหางหมานี่
บ่ธรรมดา
หาเขามันเป็นจั่งซั้นล่ะคันเรานำอีหลีเอาหลอมันก็เข้าให้เราอยู่
เออ
อืม
ครับ มันเคยถูกติดกันเนี่ยสูตรนี้เนี่ยกี่งวดแม่
เออมันถือติดกันมันก็ดูอยู่
ครับ
มันถือหลายๆงวด
มันมีหลุดบ้างไหมแม่
ฮะ
มันก็มีหลุดเหมือนกันใช่ไหม
มันก็หลุดคือกันนั่นล่ะ
อืม สูตรหางหมานะครับ
อันที่ว่ามันหลายตัวจังแม่เสียจังเลยแม่ก็ย้ำมันบ่เข้าเนาะ
<laughs>
สิมาคัดตัวหนึ่งสองตัวก็สั่นแม่ก็ทุ่มเอานั่นตัว
<laughs>
อืม
เออ
แม่ก็ย้ำบ่ถูกเว้ยแต่ประเด็นมันยัง
ย่านบ่ถือเลยว่าติ
ยากอยู่แหม
ไม่หลายหางหรอกแม่หกหาง
เอาเต็มสูตรมันนี่นะเนาะ
เออ
บ่มักเราก็ตัดออกคันมักก็เอาเท่านั้น
เออเอาให้ผู้เอาไปพิจารณาอีกทอดหนึ่งแม่นบ่
อืม
เอาไปเลี้ยงใส่เด็กผู้อื่นเขาเจ้านำตัวมันเข้ากันบ่มันเป็นจั่งใด
แม่น อืม
อยากซื้อก็ซื้อบ่อยากซื้อก็บ่เป็นหยัง แม่บ่ได้ว่า
อืม
เป็นแนวทางซื่อๆเนาะ
เดะล่ะ แต่ว่าแม่เฮ็ดได้แม่ให้ซื้อ บ่ซื้อหลายซื้อพอได้
พอได้ชิมบ่แม่
เออ
อืม
ซื้อพอได้ชิมบ่แม่
พอได้ซิมไปซั่นแหล้ว
แต่ว่าฟังอยู่นี่เราเขาว่ามันซุงวดแล้วโลด
อืม เข้าหลายงวดแล้วเดะแม่
<laughs>
แต่ว่าคนของก็ซื้อนำซื่อๆแต่เบิ่งผ่านไปซื่อ
อืม
อืมมีแต่เลื่อนผ่านคลิปแม่เนาะ
ๆแต่คนเบิ่งผ่านซื่อๆ
ก็ลองเบิ่งแล้วก็ลองไปจดไว้เบิ่งเนาะ
เบิ่งสถิติ
ครับผม
เออ
เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะคะยายบ่ฝันถึงวันนี้
เว้ยบ่ฝัน
เฮ็ดสูตรไว้เรียบร้อย
เราบ่ฝันเอาจักเที่ยดอก
บ่ฝันเอาจักเที่ยเด้ล่ะแม่แม่ฝันบ่คิว
อืม
ฝันแล้วมาตีแล้วมันก็บ่คิวบ่เข้า
เฮ็ดสูตรเอาโลด อืมมันเด่นตัวใดเด้อแม่งวดเนี่ย
เป็น แม่ก็มักเจ็ดนี่ล่ะมักเจ็ดมักศูนย์นี่ล่ะ
อืม
70บ่แม่
มีศูนย์กับเจ็ดล่ะแม่มัก
อืม
ซุมหาอันหานี่แม่ก็เฮ็ดร่องมาล่ะหา
อืม ศูนย์สิมาอีกบ่แม่
แม่ก็คิดว่ามันสิมี
เลขดับมีบ่ดับตัวใดงวดนี้
โอ้ย แม่เฮ็ดบ่เป็นเลขดับแม่จะเบิ่งของผู้อื่นซื่อ
โอ้ไปเบิ่งเขาว่ามันดับตัวใด
เออก็ซั่นแม่ก็
ก็ถูกเลยเนาะ
เฮ็ดทันตัว
เขาว่าดับตัวใดก็
คันรู้ว่า
เออ
ว่าหั้น
ห่านั่นเขาเจ้าว่ามัน
เขาว่าดับเก้า
เขาว่าดับเก้ากับหนึ่งห่านั่น
โอ
โอ้ยตายว่าคือเป็
<laughs>
้
นเลขที่เป็นกูมักแท้ว่าซั่นดอก
เออ
แต่ว่าบอกอีอยู่ตั้งแต่บ้านในเบิ่งเลขดับเขาเจ้าพุ่นล่ะ ว่าให้มันซื้อ29 28นี่
อืม
เออ ก็เลยไม่ได้ ออกรถให้ลูกเขยเลย
โอ้ยมันละบ่ต่ำสามตัวให้มันรอจังหวะให้มันได้สามตัว ได้ออกแท้แล้ว
อืมงวดนี้จะมีสามตัวไหมแม่
ยังบ่ทันได้ สามตัวนี่สงสัยสิเอาหยังใส่คือ
อืม
เออน่ะลูกเขยบอกอยากได้สี่ประตูเลยเด้อแม่
เอ้ยแม่นี่ล่ะให้อยากได้ก็ลูกเขย
เดี๋ยวงวดนี้ล่ะงวดนี้ล่ะ
เออ
แม่นี่ล่ะให้อยากได้ให้เขา
งวดนี้ล่ะ
<laughs>
ขี่โกโก
<laughs>
เฮ้
ตัวนี้ยังก็
แม่ข้างก็ลูกเขยหุ่นถ้าคนอยากได้อยากได้ให้ลูกไปซื้อ
เป็นยังไง เป็นยังไงแม่
อยากได้คันใหญ่ๆขี่โกโก้นี่แหละ
ขี่โกโก้เลยบ่แม่ อ๋อต้องได้สามตัวได้แม่เนาะ
ก็ยังว่าพยายามอยากได้สามตัว
อืม
อืม
เลขแม่นี่เข้าสามตัวบ่อยนะแม่
เขาอยู่
เออ
แต่ว่า
งวดใดเนาะเราถือสามตัว
ให้แม่นั่นเบิ่งก่อน
ฮะ
แม่สิพยายาม
จะพยายามบ่แม่
อืม
งวดนี้มั่นใจไหมงวดนี้เนี่ย
มันใจอยู่หลักศูนย์หลักนี่
อืม
แม่คิดว่า
มีตัวมากไปล่ะหั่นนี่
แม่คิดว่าคันแม่นแม่ซื้อแม่สิซื้ออันนี้นั่น
อืม
ตัวไหนแม่
เป็นไง
75กับ07แม่มัก7กับ0กับ5คัน5 นี่คือคัน 5มานี่คือ75
ตัวมากเลยเนาะ 07 อืม
ครับ
ไปซื้อรถให้ลูกเขยใหม่ว่าซั่น
คัน 0 มาก็07นี่ล่ะ
07
07
07กับ75นี่คือมักคักเลยบอกแม่
เท่านี้ล่ะแม่มักสองตัวนี่
อืม จะออกรถให้ลูกเขย
มันสิหาสามตัวใส่นี่สิออกได้เลยสิบอกให้มันซื้อแม่ก็สิซื้อนำ
<laughs>
<laughs> สิซื้อนำอยู่ติ
ลูกเขยมันจังใจใหญ่เออคันบอกมันซื้อใจใหญ่
เออ
เออ
คันมาบอกมันก็บ่ซื้อ
แม่ใจไม่ใหญ่บ่แม่
แม่ใจใหญ่อยู่แต่ว่าแม่เงินแม่บ่หลาย เงินแม่บ่หลาย
อืม
แม่บ่หลาย
เออ
ได้ซื้อแต่ทีละหน่อย
อืม ครับ
มีคำหลายเด้คุ้มได้บ่ยาย
โอ้ยคันมีหลายๆก็คันได้ เลขสามตัวมาก็สิใส่หลายๆบาทอยู่แหล้ว
อืม
อืมมักแม่นบ่
เอา ยกให้แม่ยกให้ดูหน่อยครับ
อืม อะ
แม่ปล่อยให้แมวอ่อยมาเช้านี้
อืม
แม่
เจ้านี่ปล่อยไปแล้ว
แมวอ่อยปล่อยไปเลย
โอ
โอ้้
เอามา นี่บ่แม่ ยังเหลือชุดสามตัวยังไม่ได้ได้แม่
เออมารอบหน้าก่อนสิหาไว้
มารอบหน้าเนาะ
เออสิพยายามเฮ็ดไว้ให้
อืม
มันบ่ทันได้โดนดอกมันบ่ทันโดน
เออเผื่อ FC อยากออกสี่ประตูด้วยเนาะ
เออ
อืม โอ้แคปไว้นะครับ
54 07 04 05 64 75กลับหัวนี่ล่ะเป็น94
อืม
กันพลาด อืม
แม่ปันนะครับผม
ค่ะ
นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแม่เนาะ
แม่นดีอยู่เดะล่ะเข้าหลายงวดอยู่เนาะ
อืม
อืม
สูตรแม่ปันนี่ภาคนี่เข้าดีเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
เออ คนก็สิบ่มักว่ามันหลายตัวนั่นล่ะ
อืม
แต่หลายตัวไป